รองพื้นแตงโมที่ฉันใฝ่ฝัน นี่เลย ซิต้า Watermelon Matte Foundation เป็นรองพื้นเนื้อ matte เกลี่ยง่ายนะคะ ตามที่ก็บอกด้านหลังเลย six in one ปกปิดคุมมันกันเหงื่อกันน้ำกันแดด ผิวสองสีอย่างเราก็ใช้ได้นะคะ เขาบอกรองพื้นตัวนี้เหมาะกับผิวคนไทย เราก็เลยลองมาใช้ดูนะคะ ทุกคนคือรองพื้นเขาเกลี่ยง่ายมาก เดี๋ยวเราจะลงรองพื้นฝั่งหนึ่งให้ดูก่อนนะคะ คือข้างที่ลงกับข้างที่ไม่ลงนะคะ คือเนื้อรองพื้นเขาซึมไปกับหน้าเลยนะคะ ความรู้สึกตอนใช้ แล้วเกลี่ยง่าย คือเกลี่ยกับนิ้วสบายเลย ไม่มีติดขัด แล้วทุกคนดู คือเนื้อครีมตอนแรกออกเหลืองนึกว่ามันจะติดเหลืองเยอะนะคะ แต่พอใช้แล้วจริงๆ มันไม่ได้เหลืองขนาดนั้นนะคะ คือกำลังพอดีเลยกับผิวคนไทย แล้วทุกคนดูฝั่งที่ลงกับฝั่งที่ไม่ได้ลงนะคะ before after ความแตกต่าง รอยแดงรอยดำคือหายไปเลยทุกคน เดี๋ยวอีกฝั่งหนึ่งเราจะลงเป็นพับนะคะ เราอยากดูว่าแบบมันจะให้ feeling ประมาณไหนนะคะ พอใช้พับแล้วมันจะให้ feel แบบธรรมชาติมากกว่าข้างที่ใช้นิ้วเลยนะทุกคน เดี๋ยวเราขอไปแต่งหน้าเพิ่มก่อนนะคะ
Finish look ก็ได้ประมาณนี้แล้วนะคะ ก็คือเราแค่ปัดคิ้วแล้วก็ทา blush เฉยๆแค่นั้นเลย ไม่ได้ทาแป้งเพิ่มนะคะ ทุกคนดูความเล่นแสง คือดีมาก เดี๋ยวจะมาทดสอบความกันน้ำกันนะคะ อืมคุณนะไม่ติดนะคะ ไม่มีรองพื้นมานะคะค่ะตาค่ะฝากไว้ด้วยนะคะ
ซิต้า Watermelon Matte Foundation หาซื้อได้ที่เซเว่น
ไปตำ